เดิม เครื่องดี ส่วนมากมันซีดเพราะว่าจอดตากแดดเนาะ <laughs> แต่ว่ารถกิฟมากเลยนะ
ประมาณ พอรถใช้ รถอยู่กับแดดตลอด
แต่ว่ามันไม่มีที่จอดไม่มีร่ม
ครับมันไม่ได้อยู่ในร่มมันอยู่กับแดดตลอด
แต่เครื่อง
กดติด
กิฟ
ร้อนติดเครื่องดูไหม ก็บอกว่าให้ลองดูได้เลยแล้วว่าพาลองขับไปดูได้เลย
อ๋อ มีเครื่องเสียงนิดนึง
ให้ติดเครื่องดูไหม
ได้เลยครับ
วางข้างล่างได้ไม่เป็นไร
อ๋อปกติขายของใช่ไหมครับ
นี่ผ้านี่ผ้า ไม่ค่อยไม่ขายบอกว่านานๆจะออกสักทีของนี่มันทีเป็นของที่เอามาต้องเอามาอีกที่หนึ่งเอาไปแล้วก็เก็บไว้ในรถ
อ๋อ ครับ
แล้วนานๆทีก็ไปแถวไหนไปแถวรัชดาแถวเนี้ยไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ไปไหน
ครับ
ล็อกสองชั้นอันนี้ตอนนี้ใช้ได้อยู่ปกติ เนี่ย อันนี้จะมีล็อกของชั้นนะครับ
อ๋อทำล็อกสองชั้นไว้
นี่ล็อกชั้น ล็อกหมด แล้วก็ล็อกตรงนี้ ล็อกเกียร์กับล็อกเบรกมือแล้วก็คา
อืม ครับ
เดี๋ยวติดเครื่องให้ดู
ติดเครื่อง
เก็บอยู่นะ ถ้าน้ำยามได้เนี่ยเก่าเก็บจริงๆยอมรับ
เก่าเก็บ <laughs> ไม่เท่าไหร่นะ
แสนปลายๆครับ
แสนปลายเหรอ
ประมาณ200,000
อ๋อ
ไม่ได้ดูมานานแล้ว
อ๋อ ทำไมไม่ออก
กดรอบดู
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ต้องกด
อืมอืมอืม
รอบดู
ไม่200,000
ถึงไหม
207,000 200,722
ครับ
อ๋อ
เสียงยังแน่นอยู่ไม่ต้องห่วงเลยแล้วมันนอนยังไม่ได้ไม่ได้นั่นเลย
เสียงได้เครื่องได้อยู่
เดี๋ยวก่อนนะ เปิดเลย
อันนี้เจาะอะไรฮะโดนเลย
ไหนไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะ
อ๋อ
ไม่ได้เจาะ
นอกออกได้ใช่ไหม
สติ๊กเกอร์ไม่สติ๊กเกอร์
อ๋อครับ
อะไรไม่มี มันติดป้ายเนี่ยบางทีมันติดเป็นข้างๆอยู่ข้างหมดอยู่ข้างล่างหมดอยู่ข้างล่างหมด
แม่แรงยังอยู่ไหมฮะ อยู่ครบเลย โอ้นี่เล่มอันนี้ก็ยัง
นี่บุ๊กมัน
service ก็ยังอยู่ อ๋อ ตำหนินิดนึงตรงนั้น
ไม่มีแค่นี้
ตำหนิตรงนี้หน่อย สติ๊กเกอร์ครบเลย